คู่ระหว่างเอสปันยอนเจอกับสปอร์ติ้งกิสคอนนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตีสองตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านเอสปันยอนนะครับจบฤดูกาลไปด้วยอันดับสี่นะครับแข่งไปสี่สิบสองนัดชนะสิบเจ็ดเสมอสิบแปดแพ้เจ็ดแต้มมีหกสิบเก้าแต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไปยี่สิบเอ็ดนัดชนะสิบสองเสมอแปดแพ้หนึ่งค่า win rate อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนสปอร์ติ้งกิสคอนนะครับจบฤดูกาลไปด้วยอันดับที่ห้านะครับแข่งไปสี่สิบสองนัดชนะสิบแปดเสมอสิบเอ็ดแพ้สิบสามแต้มมีหกสิบห้าแต้มส่วนเกมเยือนแข่งไปยี่สิบเอ็ดนัดชนะหกเสมอห้าแพ้สิบค่า win rate อยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Head to Head ในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเจ้าบ้านเอสปันยอนเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านะครับเอาชนะสปอร์ติ้งกิสคอนไปได้สองนัดเสมอไปสองนัดนะครับและแพ้กับสปอร์ติ้งกิสคอนไปหนึ่งนัดนะครับโดยในนัดล่าสุดนะครับเอสปันยอนนะครับออกไปเยือนสปอร์ติ้งกิสคอนนะครับเอาชนะได้ หนึ่งศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเอสปันยอนนะครับทำเงินจากสปอร์ติ้งกิสคอนได้สองนัดเสียไปสามนัดจบเกมต่ำไปสามจบเกมเจ้าไปสองมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านอย่างเอสปันยอนนะครับเอาชนะคู่แข่งได้สามนัดเสมอไปสองนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเอสปันยอนนะครับออกไปเยือนสปอร์ติ้งกิสคอนในเลกแรกนะครับและเอาชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของเอสปันยอนนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สี่นัดเสียไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสามมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมเยือนสปอร์ติ้งกิสคอนนะครับเอาชนะคู่แข่งได้สามนัดแพ้ไปสองนัดนะครับนัดล่าสุดนะครับสปอร์ติ้งกิสคอนนะเปิดบ้านแพ้กับเอสปันยอนนะครับไปหนึ่งประตูศูนย์ในเลกแรกนะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของสปอร์ติ้งกิสคอนนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สามนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสามส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเอสปันยอนเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สอง สองจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้สองลูกนะครับส่วนสภาพความพร้อมนะครับเจ้าบ้านเอสปันยอนนะครับไม่มีใครเจ็บจากเกมเลกแรกนะครับนอกจากโอมาซาดิกนะครับแข้งชาวโมร็อกโกแล้วก็เอดูเอสโปซิโตนะครับที่ควงแขนกันเดี้ยงนะครับส่วนเซกิโกเมสเนี่ยโดนไล่ออกทั้งที่ไม่ได้ลงสนามนะครับก็จะติดโทษแบนนะครับที่เหลือนะครับก็ไม่มีความจำเป็นต้องปรับทัพนะครับจากชนะมาในเลกแรกเนี่ยไป หนึ่งศูนย์ นะครับตามระบบ สี่ สี่ สอง นะครับเกมลุกน่าจะใช้คาบีปัวโดนะครับผู้ยิงประตูชัยในแมตช์ดังกล่าวนะครับลงล่าตะข่ายกับมาตินเบสเวตนะครับดาวยิงประจำทีมนะครับที่กดไปแล้ว ยี่สิบสอง ประตูนะครับเป็นตัวทีเด็ดนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนสปอร์ติ้งกิสคอนนะครับไม่มีตัวเจ็บติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวนะครับก็คงให้โอกาสตัวหลักนะครับลงสนามประสานงานกันก่อนนะครับตามแผนที่จัดไว้นะครับ สี่ สี่ สอง นะครับพร้อมกับวางฮวนโตเอโร่นะครับลงลาดตะข่ายกับมาติโอกอนซาเลสนะครับขณะที่โลเก้เมซ่านะครับแล้วก็โลเบปีแอร์นะครับคุมแดนกลางร่วมกันนะครับส่วนตัวสำรองรายอื่นที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาในเลกแรกอย่างคริสเตียนบีเอล่านะครับแล้วก็บิตอกัมปูซาโนนะครับแล้วก็ฟานบียาบ้านะครับมีลุ้นสอดแทรกนะครับขึ้นไปทำเกมนะครับ ทัศนะของคู่นี้นะครับสปอร์ติ้งกิสคอนนะครับอาการหนักนะครับเพราะดันแพ้คาบ้านในเลกแรกนะครับอีกทั้งต้องมาเยือนเอสปันยอนซึ่งเก่งในรังนะครับมองแล้วเนี่ยต้องเค้นฟอร์มเก่งออกมาแบบสุดๆนะครับถึงจะพลิกเข้าชิงนะครับมองจากสถิตินอกรังแล้วก็น่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากสะกดชัยเจอแค่ครั้งเดียวนะครับตลอดสี่ครั้งหลังสุดนะครับและแพ้ไปถึงสองนะครับส่วนทางด้านฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยซึ่งเข้าวินในถิ่นนะครับสามจากสี่แมตช์ที่ผ่านมานะครับกดรวมกันไปครึ่งโหลนะครับเสียแค่เม็ดเดียวเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นนะครับทีมเยือนเนี่ยชนะเอสปันยอนได้แค่ครั้งเดียวตลอดแปดทริปล่าสุดนะครับดังนั้นเจ้าบ้านนะครับเล่นง่ายกว่านะครับแถมมีทีเด็ดในรังนะครับมุมย้ำแค้นมีสูงนะครับกับราคาที่เปิดมาให้นะครับวันนี้ฟันธงนะครับวางไปที่เอสปันยอนนะครับชนะที่ สองหนึ่ง จัดไปคู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกบราซิลซีเรียเอนะครับเป็นคู่ระหว่างคูไซโลเปิดบ้านเจอกับคุยาบ้านะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตีห้านะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านคูไซโลอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางนะครับแข่งไปหกนัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองแต้มมีสิบแต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไปสองนัดชนะสองค่า win rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนคุยาบ้านะครับอยู่อันดับที่สิบเก้าของตารางนะครับแข่งไปเจ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ห้าแต้มมีสี่แต้มนะครับส่วนเกมเยือนแข่งไปสามนัดชนะหนึ่งแพ้สองค่า win rate อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Head to Head นะครับคู่นี้เจอกันมาสี่นัดนะครับและเป็นทีมเยือนอย่างคุยาบ้าเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านะครับเอาชนะคูไซโร่ไปได้สองนัดนะครับและเสมอกันไปสองนัดนะครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยที่เจอกันนะครับเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในสี่นัดหลังสุดนะครับเจ้าบ้านคูไซโร่เนี่ยทำเงินจากคุยาบ้าได้หนึ่งนัดเสียไปสี่นัดจบเกมต่ำไปสี่นะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านคูไซโร่นะครับเอาชนะคู่แข่งได้สี่นัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนเซาเปาโลนะครับแพ้กับเซาเปาโลไป สองศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของคูไซโร่นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสองนัดเจ้าไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสามจบเกมเจ้าไปหนึ่งนะครับ มาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมเยือนคุยาบ้านะครับเอาชนะคู่แข่งได้สามนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดนะครับคุยาบ้านะครับออกไปเยือนคิคูมานะครับเอาชนะได้ห้าประตูต่อสองส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของคุยาบ้านะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สามนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนเปิดมาให้เจ้าบ้านคูไซโลเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่งราคาสองเปิดมาให้หนึ่งลูกนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้สองลูกราคาสองเปิดมาให้ สอง สองจุดห้า นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าบ้านคูไซโลนะครับของกุนซือเลนาโตเกาโซนะครับพวกเขาจะพลาดใช้งานแค่รายเดียวคือแฟร์นันโดเอลิเก้นะครับแข้งแดนกลางนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บในเวลานี้นะครับส่วนการจัดทัพนะครับคาดว่าจะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับพร้อมกับส่งบูโน่โรลิเกสนะครับมาเตอุสวิตาลนะครับแล้วก็ลาฟาเอลบิลูนะครับลงปั้นเกมลุกนะครับให้ทางกองหน้าตัวเป้าอย่างปริแกโต้นะครับในการจบสกอร์นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนคุยาบ้านะครับกุนซืออย่างอันโตนิโอโอลิเวล่านะครับดูจากสภาพความพร้อมวันนี้นะครับไม่มีตัวเจ็บแม้แต่รายเดียวนะครับมีเช็คความฟิตนิดหน่อยนะครับวันนี้นะครับจะมาตามแผน สี่ สี่ สอง นะครับนำโดยนะครับมิคาโลนะครับห้องเครื่องตัวเก่งนะครับและคู่หน้าจะส่งเป็นฟิลิปมาเกวสนะครับเล่นคู่กับอังเดลูอิสนะครับ ทัศนะของคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นคูไซโร่เนี่ยลงเตะถี่ไปหน่อยนะครับช่วงนี้แต่ก็ทำได้ดีในเกมล่าสุดนะครับที่เอาชนะไปได้นะครับส่วนทีมเยือนอย่างคูยาบ้านะครับฟอร์มดีต่อเนื่องสี่เกมนะครับชนะไปแล้วสามนัดเสมอไปหนึ่งนะครับจากสถิติเจอกันมานะครับเป็นทางฝั่งคูไซโร่นะครับที่ข่มอยู่นิดหน่อยนะครับกับราคาบอลที่เปิดมาให้เจ้าถิ่นเป็นต่อนะครับมองแล้วก็ไม่แพงนะครับเชื่อว่าเจ้าถิ่นนะครับจะเปิดบ้านบดเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ฟันธงนะครับต่อไปที่คูไซโร่นะครับชนะที่ สองศูนย์ จัดไป คู่ต่อไปนะครับฟลาเมงโกเปิดบ้านเจอกับเกลมิโอปอโต้นะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนหกโมงเช้านะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านฟลาเมงโกอยู่อันดับที่สองนะครับแข่งไปเจ็ดนัดชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งแต้มมีสิบสี่แต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไปสามนัดชนะสองแพ้หนึ่งค่า win rate อยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเกลมิโอปอโต้นะครับอยู่อันดับที่สิบสามของตารางนะครับแข่งไปห้านัดชนะสองแพ้สามแต้มมีหกแต้มนะครับส่วนเกมเยือนแข่งไปสองนัดนะครับแพ้ไปทั้งสองนัดเลยนะครับค่า win rate อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน head to head ในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเจ้าบ้านอย่างฟลาเมงโกเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านะครับเอาชนะเกลมิโอปอโต้ได้สามนัดเสมอไปหนึ่งนัดนะครับและแพ้กับเกลมิโอปอโต้ไปหนึ่งนัดนะครับโดยในนัดล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับเป็นเกลมิโอปอโต้นะครับที่เอาชนะไปได้สามประตูต่อสองส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับฝั่งเจ้าบ้านฟลาเมงโกเนี่ยทำเงินจากเกลมิโอปอโต้ได้สี่นัดเสียไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านฟลาเมงโกนะครับเอาชนะคู่แข่งได้ทั้งห้านัดเลยนะครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนวัสโกดากามานะครับไล่ถล่มไปได้หกประตูต่อหนึ่งเลยนะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของฟลาเมงโกนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สี่นัดเสียไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสามมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมเยือนเกลมิโอปอโต้นะครับเอาชนะคู่แข่งได้สองนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดนะครับเกลมิโอปอโต้เปิดบ้านเสมอกับเอสตูเดนเตสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของเกลมิโอปอโต้นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสามนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านฟลาเมงโกเป็นต่ออยู่ที่หนึ่งลูกราคาสองเปิดมาให้ หนึ่งขีดหนึ่งจุดห้า นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้าขีดสาม นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าบ้านฟลาเมงโกนะครับเจ้าถิ่นจะไม่มีจอร์เจียนนะครับกองกลางตัวเก่งที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาติอุรุกวัยนะครับส่วนดาวิดลุยเนี่ยกองกลางตัวเก่านะครับแล้วก็บูโน่เฮนลิกนะครับกลางรุกนะครับแล้วก็มีปาโบนะครับแนวรับนะครับพ้นโทษแบนกลับมาพร้อมใช้งานหมดแล้วนะครับทำให้ list ที่ลงนะครับไม่ได้เหลือเพียงแค่มัตเทอุสฟรังกาแล้วนะครับกองกลางดาวรุ่งที่ยังลงเล่นไม่ได้นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเกลมิโอปอโต้นะครับก่อนหน้านี้ออกไปเยือนนะครับก็มีเรื่องให้ต้องแก้ไขนะครับเพราะจะขาดสองนักเตะอย่างมัสเตอัสบียาซันตินะครับกองกลางชาวปารากวัยนะครับแล้วก็เยนเฟอร์สันโตเซลโดนะครับกองหน้าชาวเวเนซุเอลานะครับที่ต่างติดภารกิจรับใช้ชาติในศึกโกปาอเมริกาทั้งคู่นะครับส่วนที่เหลือนะครับไม่มีปัญหานะครับเตรียมวางฟรังโกกาดาโตนะครับ playmaker ประจำทีมนะครับที่นัดล่าสุดยิงประตูได้นะครับรับหน้าที่เชื่อมเกมระหว่างแดนกลางและแดนหน้านะครับและจะมีจอมเก่าอย่างดีโก้คอสตานะครับยืนปักหลักนะครับเป็นตัวทีเด็ดในแดนหน้านะครับ ทัศนะของคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นฟลาเมงโกนะครับแพ้มาแล้วสามเกมติดตอนนี้นะครับทำให้เกมเนี่ยอาจจะต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเกมิโอปอโต้นะครับทำได้ดีเลยนะครับสองเกมหลังชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับแต่เกมนอกบ้านเนี่ยพวกเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจากสถิติที่เจอกันมานะครับนั้นเป็นเจ้าบ้านนะครับที่ข่มกว่านะครับกับราคาบอลที่เปิดมาให้เจ้าถิ่นเป็นต่อนะครับมองแล้วไม่แพงนะครับเชื่อว่าเกมนี้นะครับเจ้าถิ่นเนี่ยจะบดเอาชนะไปได้นะครับฟันธงนะครับให้ไปต่อที่ฟลาเมงโกนะครับชนะที่ สองศูนย์ จัดไป